ดีทุกคนนะครับ เจอกันกับผมเช่นเคยนะครับ หลายคนจะสงสัยว่าผมมาจากไหน แล้วก็ไม่รู้จักผมแล้วนะครับ ผมมาจาก channel เดิมครับ ที่ชื่อ Super หนึ่งสองศูนย์ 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 แล้วก็หนึ่งสองศูนย์นะครับ หลายคนอาจจะเห็นว่า channel เดิมผมมีไฟล์วิดีโอที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร คอนเสิร์ตของกามิกาเซ่เยอะนะครับ ก็คือคนเขาเรียกร้องมาทาง Facebook นะครับ ให้อัพ ผมก็เลยอัพไป <laughs> channel ก็เลยโดนแบนไปเรียบร้อย นี่ channel ใหม่ผมนะครับ channel ใหม่ อ่า วันนี้จะมา review นะครับ review แล้วก็ cast Game เลยแล้วกันครับ Dead Trigger นะครับ อันนี้เวอร์ชันแรกนะครับ เวอร์ชันสองผมยังเล่นไม่ได้ เดี๋ยววันไหนเน็ตใช้ได้แล้วผมจะ cast ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ภาคแรกไปก่อนนะ <laughs> ก็เข้าเกมนะครับ เข้าเกมแล้วก็กด Equip นะครับ นี่คืออาวุธนะครับที่เราจะสู้กับซอมบี้นะครับ ก็เลือกครับ เลือก เลือกสิ่งที่ชอบที่สุดครับ อาวุธที่ชอบ ชอบอันไหนกดเลือกเลยครับ นี่ผมก็ซื้อหมดครบนะครับ ปืนครบหมดแล้ว เลเวลสามครับ เลเวลสาม ก็เอาฮาลูปาร่าอะไรเนี่ยนะครับ อันนี้แล้วกัน เป็นปืนแฝดนะครับ แล้วก็ minigun อะไรอีกตัวหนึ่งอีกตัว จริงๆมันก็ไม่ต้องครบสี่ช่องได้นะครับ สองช่องหรือช่องเดียวอย่างนี้ก็ได้นะ นี่อย่างนี้ อย่างนี้ นี่ อย่างนี้ก็ได้ครับ อันเดียว แต่ผมจะเอาหลายๆอาวุธแล้วกัน จะได้รู้วิธีใช้นะครับ เอาเจ๋งๆ อาวุธ ตัวยอดๆ minigun อย่างเงี้ยครับ อ่า เอาปืนอะไรที่มันยิงแรงๆดีนะ เรียกว่าให้กระจุยเลยนะครับ ให้กระจุยไส้กระจายเลยนะครับ ก็ อ่ะ อันนี้ ขำๆนะครับ ขำๆ ระเบิดขำๆ ผมเลือกด่านโกลนะครับ เพราะมันจะได้ทองหลังจากนั้น โอเค เข้าเกมนะครับ โอ้เกมนี้สไตล์การเล่นเป็น FPS นะครับ ก็คือ First Person Shooter ก็คือคนเล่นหนึ่งคนนะครับ ไม่มี Multiplayer นะครับ ไม่ว่าภาคหนึ่งหรือภาคสองก็ตาม ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ คงต้องรอนะพัฒนาคือ madfingergame นะครับ อัปเดตก่อน อ่า เข้าเกมแล้ว มาแล้ว โอ้หลุดกระจุยแล้ว <laughs> ย่า เลือดสดๆ เล็งแต่ headshot ครับ เดี๋ยวขอตัวบ้าง โอ้ย headshot ตลอด เดี๋ยวขอเล็งตัวบ้างแล้วกัน ทำไมไม่มี <laughs> ตัว แตกกระจุยครับ <laughs> บอกว่าปืนมันแรงครับ เป็นลูปาร่าเนี่ยครับ ผมก็สะกดไม่ถูกนะ แต่ผมบอกว่ามันแรงนี่ อันนี้สลับเป็นเลวิสนะครับ พูดผิดขออภัยนะครับ ขออภัย <laughs> ถอดตลอด โอ้ย วิ่งไล่มา หลายคนจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมเกมนี้อุปกรณ์บางเครื่องไม่ search ไม่เจอนะครับใน Google Play ก็คืออุปกรณ์คุณมันไม่รองรับนะครับ อาจจะเก่าไปหรืออาจจะไม่รองรับเกมนี้นะครับ เพราะกราฟิกสูงมากนะ นี่มันมาใกล้ๆนะครับ กราฟิกมันยิงถังนะครับ บึ้ม <laughs> กระจุย แตกกระจายครับ แตกกระจาย นี่เปลี่ยนเป็น minigun นะครับ เป็น minigun แตกครับ <laughs> เละ โอ้โห พ่นน้ำลายมาครับ ยิง งานนี้ยิงลูกเดียวครับ ไม่ต้องสอน ไม่ต้องพูดจากันนะครับ <laughs> เสียงมันก็แม่งดังครับ เดี๋ยวขอเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ เสียงมันดัง มันจะไม่ได้ยินเสียงที่ผม review นะครับ มันจะกล้องมากนะ แค่นี้ นี่ โอ้ย มันไม่เดิน อ่ะ เดินละ touch screen เอานะครับ เกมนี้ แล้วก็รองรับจอยครับ อุ้ย <laughs> โดนมันกวน โอ้โหโอ้โห รองรับจอยนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าตั้งค่าไหนก็ option เลยครับ เฮ้ย ตอนนี้มันรองรับเปล่า แป๊บนึงนะ ภาคหนึ่งไม่รองรับครับ ภาคหนึ่งไม่น่าจะรองรับนะ มันไม่มีการตั้งค่า แต่ถ้าภาคสองรองรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเล่นละ แต่ต้องออนไลน์นะครับ มันเดี๋ยวยังไงมา review อีกทีนึงนะครับ อืม รอเน็ตนี่เมื่อไหร่ review อีกทีนึงครับ ตอนนี้ review ภาคหนึ่งให้ดูก่อน แตกไปแล้วนะครับ อันนี้เบรนมิลครับ ไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะครับ ไม่ถูกก็ขออภัยด้วย <laughs> ก็คือสันทัดภาษาอังกฤษครับ แต่ก็ไม่ถนัดซะทีเดียว ก็เป็น มิลนะครับ ผมชอบมากที่สุดปืนที่ผมรักก็คือลูปาล่าเนี่ยครับ <laughs> ยิงแตกจุดขี้กระเด็นเลยครับ <laughs> พูดให้ถึงเห็นภาพกันเลยนะครับ เห็นภาพ แตกครับ แตก <laughs> ยิงแล้วก็หลบนะครับ หลายคนจะสงสัยว่าเกมนี้มีวิชวลแบบ เจ๋งๆหรือเปล่า เดี๋ยวดูนะครับ ผมจะให้มันข่วนกัดทางข้างหลังนะครับ นี่แล้วคุณก็จะเห็นนี่นี่ต้องแตะให้ทันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันกัดมือคุณ แล้วก็ถอยซะ <laughs> ยิงให้มันแตะ หรือแล้วถ้าคุณทัดไม่สำเร็จเรามาถึงต้องทัดตามจุดของมันนะครับ มันถึงจะหักคอซอมบี้ถ้าทัดไม่สำเร็จจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูนะครับ Visual Effect นี่โคตรเหลือลายครับ โอ้ย นี่นี่มันไม่กัดแล้ววะ อะไรของมัน นี่นี่นี่ถ้าเราแตะไม่สำเร็จนะครับ คือแตะเราพลาดจริงๆอย่างนี้ครับ กัดเลย โอ้โห แม่งข่วนอีกรอบ นี่ เอานี่ไปแดก เอาเฮ้ย เฟี้ยงช้าไป โถ่เอ้ย จะหมดเวลา <laughs> เหลือหนึ่งวิอ่ะ โอ้ ไม่ทัน <laughs> โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต่ออีกภาคครับ มันมีอีกด่านหนึ่งเดี๋ยวอีกด่านหนึ่งดีกว่า ด่านนี้มันช้า มันมันเฟี้ยงระเบิดที่เป็นดนตรีครับ มันไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะแสดงให้ดู เฮ้ย เราก็ลืมไปนะ นี่ได้ห้าโกนะครับ ตอนนี้ผมก็ ก็ <laughs> สองหนึ่งสองหนึ่งตลอดนะครับ ไอ้นี่ก็คาสิโนก็สองหนึ่งก็หมุนให้ดูนะครับ เล่นๆ ก็อย่าไปหวังมันมากครับ มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> ตามแล้วแต่เสี่ยงดวง ก็หมุนไปครับ บางคนจะสงสัยว่าทำไมเงินผมมันเยอะ ผมก็ ก็คือใช้เกม ซี ไอ เอช นะครับ หรือไม่ก็เกม Guardian คือคุณจะแฮกไม่แฮกก็ได้นะ แต่ผมแนะนำให้สนับสนุนนักพัฒนาหน่อยก็โอเคนะ เพราะเขาเป็นเกมฟรีใช่ไหมอันนี้ก็ได้เม็ดคิดนะครับ เป็นคล้ายๆรักษาไอ้เชื้อซอมบี้ที่มันกัดเราครับ ก็ป้องกันไปกันไปนะ นี่เม็ดคิดอย่างเงี้ยครับ แต่นี่มันจะ review kit ก็คือเราตายแล้วมันจะ review ให้เลย เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เนี่ยนะ หลายคนจะสงสัยนะครับ อันนี้แบล็กกรีนเนี่ย ไม่รู้เรียกอย่างนี้ป่ะนะครับ แต่ผมเรียกอย่างนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูครับว่ามันแรงไหน <laughs> ก็เอ้ย เอาด่านนี้ด่านแบบให้มันไม่ต้องหิน <laughs> มาก เพราะขี้เกียจโชว์เกรียนครับ ขี้เกียจโชว์เกรียน อืม มันต้องโหลดหน้า loading ตลอด โอ้ มาแล้วแหมตอนแรกก็ไม่มีอะไรนะครับ เงียบๆ เสียงเพลงนิดหน่อย ก็แล้วเหลือนะครับ แบบคำที่พูดที่พี่ออยชอบพูด <laughs> แล้วเหลือแล้วเหลือ ที่ Left โฟร์ Dead หรือไง <laughs> ผมไปดูที่พี่ออยเขาพากย์มาครับ ก็โดนใจเหมือนกัน <laughs> เจ๋ง รู้สึกว่าก็มีพี่ฮาร์ดล็อกเกอร์กับพี่เอ็กครอสด้วยนะครับ แต่ผมนี่คนเดียว <laughs> สายเดียว คือไม่มีกลุ่มเพื่อนนะครับ ผมเล่นคนเดียว <laughs> เพื่อนมันไม่ยอมเล่นเกมนี้มันเล่นแต่เฮเดกับไอ้เกมไอ้ Candy Crush กันหมดเลยนะครับ มีแต่ผมบ้าเลย <laughs> มันเดี๋ยวว่าเรียกว่าบ้าเรียกว่าชอบ คนละลุคคนละความชอบ อ่ะ เกือบผิดสัญญา ลืมไป แน่ ระเบิดเพลงครับ ฟังเสียงไหมครับ จังงังนะจังงัง มันจะมามุงดูครับ แล้วก็ เย้ บึ้ม แตกครับ กระจาย <laughs> เอา แขนหลุด แขนหลุด เบื่อครับ เบื่อแล้วปืนนี้ อ่ะ สลับบ้างครับ นี่ ใช้อาวุธหนักๆนะครับ ตัดหัวไปเลย <laughs> กระจุยครับ กระจุย รับรอง ถ้าใช้เบนมิลไม่เหลือครับ เวลสามนี่แหลก ไม่เหลือ แตกเป็นขี้เลยครับเนี่ย <laughs> ประเภทหมอไม่รับเย็บนะครับ อย่างนี้ แต่ถ้ารับก็ราคาสูงครับ <laughs> แตกครับ แตก แตก หลุด <laughs> ก็ minigun นะครับ minigun สำหรับตอนมันช้ามาก มัน reload ช้านะครับ minigun คือกดไอ้เนี่ย นั่งไว้ ปุ่มกระสุนนะครับ ค้างไว้แล้วก็ reload นี่ ตัวนี้ก็คือซูมนะครับ โอ้ย ตายตายตาย คือก็ต้องกดค้างครับ มันไม่ มันไม่ยอม reload กระสุนแบบอันอื่นนะครับ อันอื่นมันกดค้างเดียวอยู่ ผมมันจะพูดมากไปนี้ครับ บางคนจะรำคาญเลย <laughs> ผมพูดสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ อันนี้ก็เลวิสนะครับ ยิงแตกกระจุยได้เหมือนกัน เพราะว่าเลเวลสามเหมือนกัน ก็สอย headshot นะครับ ซูม แล้วก็สอยแม่ง <laughs> หลุดเลย เลวิสผมก็ชอบครับ เอ็ม สี่ นี่กระจอกไปเลยครับ อันนี้ที่ไปเวลหลังๆนี่เวลสิบขึ้นเนี่ย เอ็ม สี่ เริ่มจะกระจอกแล้วครับ เวลยี่สิบนี่กากแดกเลยครับ <laughs> นี่ headshot นะครับ headshot แดกไปแล้ว อ่า เรียบร้อย Mission Success ฮ่าเหนื่อย <laughs> คือมันไม่ได้เหนื่อยครับ มันลุ้น มันลุ้น อยากเล่น Left โฟร์ Dead ครับ แต่ไม่มีคอม <laughs> ถ้ามีคอมผมก็ review ชัวร์ review แล้วก็ cast แน่นอน ไม่มีทางครับที่จะพลาดมือผม นี่ก็ favorite item นะครับ ก็บอกแล้วระเบิดที่เสียงกิ้งก่องนะครับ แต่เสียดายมีสองลูกนะ ต่อตาต่อด่านหนึ่งด่านหนึ่งมีสองลูกเท่านั้น มากกว่านี้ไม่มีนะครับ มันได้แค่สองลูก คือนักพัฒนาเขากำหนดไว้งั้นนะ อืม พยายามโกงก็โกงไม่เกินนะครับ มันไม่ได้นะครับ ได้แค่สองลูกอยู่ดีนั่นแหละ ก็ช็อปก็กูซื้อหมดแล้ว <laughs> กวาดแม่งหมด store แล้วนะครับ ไม่เหลืออะไรแล้ว คือก็ไม่อยากโกงนะครับ แต่มันยากไงครับ เกมนี้มันยากมากนะครับ ถ้าคุณไม่โกงก็ได้ ก็อย่ามาดราม่าครับ ผมไม่ชอบ <laughs> ใครจะซื้อก็ซื้อนะครับ ใครไม่ซื้อก็ ก็โกงก็ได้ตามใจชอบ ยังไงก็ฟรีสไตล์อยู่แล้ว นะครับ แต่ Dead Trigger สองคงไม่ใจดี คงโกงไม่ได้อยู่แล้วนะ อ่า อ่า แค่นี้นะครับ บุยบุย เจอกันในการ review Dead Trigger นะครับ สวัสดีและขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ